สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการบ้านในแบบฝึกหัดข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนะครับ อย่างแรกเลย ให้เรานับลูกคิดนะครับในแต่ละหลักนะครับ หนึ่งแสนมีหนึ่งลูกใส่ไว้ข้างบนนะครับ หลักหมื่นมีหกลูกนะครับ หกลูกคิด หลักพันมีสองลูกคิด หลักร้อยไม่มีใส่ศูนย์นะครับ หลักสิบมีสาม แล้วก็หลักหน่วยมีสองนะครับ เราจะเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสามสิบสอง ครับ ตัวเลขไทย อ่า ตัวหนังสือนะครับก็หนึ่งแสนนะครับ หกหมื่นสองพัน แล้วก็สามสิบสองนะครับ ข้อสองนะครับ หลักแสนมีสี่นะครับ หลักหมื่นมีห้าจำนวนห้าลูก หลักพันมีสองนะครับ หลักร้อยหลักสิบเป็นศูนย์ และหลักหน่วยมีสามครับ ตัวเลขฮินดูอาราบิกจะได้ สี่แสนห้าหมื่นสองพันสาม นะครับ เขียนตัวเลขไทยได้ดังนี้นะครับ ไปเป็น สี่แสนห้าหมื่นสองพัน แล้วก็สามครับ ไม่ต้องเติมหน่วยนะครับ ข้อสามนะครับ หลักแสนนับได้สามลูกนะครับ หลักหมื่นมีสี่ลูก หลักพันมีหนึ่ง หลักร้อยมีห้านะครับ หลักสิบมีสอง แล้วก็หลักหน่วยมีหกนะครับ อ่า นะครับ ตัวเลขไทย ตัวหนังสือนะครับ สามแสนนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับ ต่อที่ข้อสี่ หลักแสนมีสองลูกนะครับ หลักหมื่นมีสาม หนึ่ง หก หลักสิบมีศูนย์ แล้วก็หลักหน่วยมีสี่นะครับ อ่า ตัวเลขไทยดังนี้นะครับ อ่า ตัวหนังสือได้ว่า สองแสน สามหมื่น หนึ่งพัน หก ร้อยสี่นั่นเอง ข้อต่อไปนะครับ ข้อสองตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ คำถามแรกนะครับ หลักลูกคิดแสดงจำนวนใด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแสน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหมื่น นะครับ หนึ่งร้อย ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ หลักลูกคิดแสดงจำนวน เจ็ดแสนหกหมื่น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ถ้าใส่ลูกคิดในหลักหน่วย หนึ่งลูกนะครับ หลักหน่วยนะครับ ตัวนี้บวกหนึ่งนะครับ หลักลูกคิดจะแสดงจำนวนได้นะครับ ก็ให้ อ่า เอาไปบวกนะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็น สิบ นะครับ สิบ ใส่ศูนย์ทด หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็น สาม นะครับ ที่เหลือไม่ได้ทดนะครับ ก็จะได้ว่า เจ็ดแสน หกหมื่น หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ นะ ข้อสองนะครับ มี สองแสนสามหมื่น นะครับ กับอีก สี่หน่วยนะครับ อ่า ถ้าใส่ลูกคิดในหลักร้อยหนึ่งลูกนะครับ หลักร้อยหนึ่งลูกบวกบวกหนึ่งตรงนี้ นะครับ หนึ่งบวกศูนย์ก็จะได้หนึ่งนะครับ หลักลูกคิดจะแสดงจำนวน สองแสน สามหมื่น กับอีกหนึ่งร้อยสี่นะครับ ข้อต่อไปนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่น เก้าพันหนึ่งร้อย หนึ่งนะครับ อ่า ถ้าเราใส่ลูกคิด ในหลักพันหนึ่งลูกนะครับ หลักพันบวกหนึ่งตัวนี้หนึ่งลูกนะครับ หลักลูกคิดจะแสดงจำนวนใด หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบทดหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด ไม่ต้องทดนะครับ ก็จะได้ว่านะครับ หกแสน แปดหมื่น กับอีกหนึ่งร้อยหนึ่งนั่นเอง ข้อที่สี่ มีสี่แสนศูนย์หมื่น ห้าพันหนึ่งร้อย สามสิบสองนะครับ อ่าถ้าใส่ลูกคิดในหลักสิบหนึ่งลูก หลักสิบหนึ่งลูก อ่า หนึ่งบวกสามเป็น สี่ นะครับ จะแสดงจำนวนสี่แสน ห้าพัน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ